ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา
เฮ
แห่มาดู
มาดูตริงสี
วันนี้นะคะเราจะเปลี่ยนแบบว่าข้ามผืนน้ำผืนทะเลข้ามเอเชียเอ้ยข้ามทะเลแปซิฟิก
<laughs>
ไปแต่ว่าไม่ข้ามไปไม่ไกลไปฟังเพลงแบบว่าอินโดนีเซีย
ค่ะ
ใช
เอ่
ข้าม
<laughs>
อ
แยกมะละกาไปข้ามแยกมะละกาเนาะ
ใช่ไหมเขา โอเควันนี้เราจะมาฟังเพลงของคุณ Justy Aldrin เหรอ
ต่อด้วย
featuring ด้วย Wizz Baker Toton Caribo ชื่อเพลงว่า
แอน
Hilang
Hilang โอเค
แปลว่า
ถ้าจำถ้าถ้าถ้าไม่ผิดนะก็คือแปลว่าหาย
Hilang แปลว่า ซึ่งเมื่อกี้ก็คือก่อนก่อนหน้าที่จะมีแบบการเข้ามาหาอะไรเงี้ยก็มีการคุยคุย <laughs> คุยกัน
คุยว่ะ
<laughs> คุยกันคร่าวๆเนาะเกี่ยวกับว่าเฮ้ยเคยฟังเพลงอินโดมาก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็คือมาเมากันแล้วซูนางก็บอกว่าโอ๊ยจริงๆเพลงอินโดมีเพลงแบบเพราะค่อนข้างเยอะมากเนาะ
กูรุย อืม
ที่แบบว่าเขาจะแบบสไตล์ซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ยฉันก็อุ้ยจริง
อืม
จริงเหรอ
เหรอเออ
เออคือสไตล์แบบสไตล์ดนตร
มึงไม่ฟังเพื่อนีพูดอีกแล้วเนี่ย
สไตล์
เออนึกไม่ออกใน TikTok เนี่ย
สายยัง เคยได้ยินปะ
อ้าว
ไม่เคย
อืม
ดังเหมือนกันดังเยอะ
พอมึงร้องกูก็เคยไม่ร้องอะไรไม่ได้ยินเลยวันห
โอเค
<laughs>
ลังให้ส่งลิงก์มาเลยค่ะอย่าอย่ากรอค่ะ
ได้ค่ะ
เออโอเคทุกคนไปฟัง
นึกไม่ออก
Hilang กันดีกว่า
ค่ะ
กบ
เริ่ม
ไวป์ อะไรวะลิคัว
อุ้ย
อุ้ย อารมณ์แบบ
จังหวะดีอยู่นะ
ภาพที่จางหายไปอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะรู้เล
เหรอ
ถ้ามึง
ย
อ๋อ
มันมันมันใช่แอลกอฮอล์เหรอ
น่าจะแอลกอฮอล์
ใช่
เอ้าแล้วเขากินได้เหรอ
ไม่อาจจะไม่ใช่ คืออินโดมันมีหลาย
Ada yang hilang dan takkan kembali.
ศาสนา
อืม
Namun waktu memaksamu terus jalani.
เขาสไตล์เขาเหมือนไอ้นี่มากเลยอะ
Lewati kerasnya hari, penuh kerikil duri.
ไปให้กูเรื่อง
Kawan, ingatlah kau tak sendiri.
กาวันเพื่อน
อืม ได้เป็นคำนะได้เป็นคำ
จริง
มันเป็นเรื่องของเพื่อน ปะ
Bila kau berlari dan kakimu letih,
เออ เนาะ
โอ้โหเสียง
berhenti sejenak akan ku temani.
แบบแห้งๆแบบ
เออเสียงเขาดูแบบ
Kadang dunia tak peduli dan cinta tak kau temui.
อืม อืม
Kawan, kami ada di sini.
ซินี่
กามีอาดาดิซินีก็คือมีเพื่อนอยู่ที่นี่นะ
อืมซินี่ <laughs> กูรู้เยอะซินี่
Hilang hanya sebentar,
โอ้
sudahi sedihmu
อ๋อ เขาเล่าเรื่อง
เพื่อน
เพื่อน
ความทรง
หาย
หายเหรอ
จำเกี่ยวกับเพื่อนป่ะเพื่อนเอ้อ
โอ
เพื่อนย้ายไปเหรอ
Kelak
แต่มันมีสามคนนี่เนาะต้องเหลืออีกคนนึงอะ
kau kan percaya, cinta kan sembuhkan luka.
ใจอะ โอ้เฮ้ย
ถ่ายอินชอบนะมันถ่ายได้ด้วยอ่ะกฎหมายบ้านเขาอาจจะไม่มี
เออ
Relakan apa yang pergi, yakinkan pasti kembali.
อื ม
Lebih dari yang kau sadari.
Eh, kadang munculnya bencana tanpa adanya rencana.
น่า
เออเท่
Tangan dilipat dan lutut bertekuk ke tanah. Semesta berpihak entah kemana. Eh, kadang kau bimbang dan terus bertanya, tak seimbang hidupku dengan tetangga. Walau di gubuk tak sebanding mereka yang tinggal di rumah bertangga. Ada sebab, apa penyebab? Tuhan kenapa terjadi ledak? Air dikelilingi api, dermaga menangis kuat untuk hadapi. Langit cerah, asap yang gelap, angin membius jiwa terlelap.
เฮ้ย อะไรอะประมาณเพื่อนกันสามคนปะ
Kami percaya engkaulah kiblat, kebaikanmu selalu tinggalkan jejak.
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
Kadang kau sesali semua yang terjadi.
ชอบเสียงคนนี้มากเลยอะ
โอ้เสียงเขาดูแบบ
จริง
Lupakan
เนาะ
แหบจัง
มีความแบบแห้งๆแหบๆเออ
sejenak, tetap kau syukuri.
ชื่อ
ว้าย กำมิง
Ada yang datang dan
ดี
เรียกว่าอะไรวะ
pergi,
<laughs> บ้านกูเรียก กำมิงเหมือนกัน
janganlah kau bersedih. Di depan masih ada matahari.
เพิ่งรู้ว่าเขาใส่แบบว่าปลอกคอให้สัตว์เลี้ยงเอ้ยสัตว์แบบนี้ด้วย
อืม
กระดิ่งตัวเริ่มเลยเมื่อกี้
Kadang terjatuh,
ไม่เห็นเนาะ มันคอมันจะถึงพื้นแล้ว
kadang
เออ
พี่
kau rapuh.
<laughs> หนักเกิน
Jangan ragu,
เอาทะเลาะกันโห
อุ้ย นี่ไง ทะเลาะกัน
ทะเลาะ
Oh,
เนี่ย
hilang hanya
ทะเลาะกันเหรอ
อืม
รักกันไว้เพื่อน
นานดีละ อืม
Kelak kau kan percaya, cinta kan sembuhkan luka. Oh, relakan apa yang pergi, yakinkan pasti kembali.
อื ม
Lebih
ดีเนาะทุกคน เนี้ย
dari yang kau sadari.
อื ม
Relakan apa yang pergi, yakinkan pasti kembali. Lebih dari yang kau sadari. Dari yang kau sadari.
อื ม อารมณ์แบบเพลงแบบ
มันหายไปคนนึง
เราและนายเนาะจริงเพื่อนคนที่เป็นคนห้ามอ่ะเนาะใช่ไหม เพื่อนคนที่ห้ามทับน่ะ
มันหายไปคนนึง
ชื่อเพลงไงก็เข้ากับชื่อเพลงอ่ะ
แอบรู้สึกว่าแบบ
อืม
การร้องเพลงของเขาอ่ะมันมากกว่าหมายถึงว่าเหมือนเรื่องอ่ะที่เล่าอ่ะ
เอ็มวีที่ดูใช่ไหม
อ่
เออ
เออเออจริง
า
มันมันมากกว่าสิ่งที่เราดูเป็น
จริงจริง มันอินกว่า
เอ็มวี อ่ะเออ
ใช่
อืม
อารมณ์แบบ
ใช่
มันต้องเป็นอะไรที่แบบสะเทือนจิตใจมากๆอะไรเงี้ยเนอะไหม
เออ
feel นั้นอ่ะแต่อันนี้พอพอดูเป็น เอ็ม วี เป็นเด็กน้อยมันเลยดูเออมันเลยดูแบบ
อ่า
เบานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ปะ
เบา
เนาะ
ใช่แต่แต่การร้องของเขา
สุด
ยิ่งใหญ่
ๆอืมพอดูจากเอ่อการร้องแล้วก็มีแบบเอาไทยองค์ไทยอินนิดนึงเนาะแต่ว่าก็ตัดมาเป็นแบบเรื่องเล่าของเพื่อนสามคนที่แบบสมัยเด็กๆอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งอาจจะมีปัญหาการอีกคนนึงหายไปซึ่งเราก็แบบไม่รู้เนาะว่าเกิดอะไรขึ้น
เพื่อนอาจจะย้ายบ้าน
หรือว่าอาจจะแบบย้ายโรงเรียนหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในนี้ก็คือแบบ
อืม
อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
หรือว่าจริงๆเขาเล่าในเพลงวะแต่แค่เราฟังไม่ออก
แต่เขา คืออย่างในเพลงอ่ะเขาร้องกันสามคนเนาะก็เลยเอาเด็กสามคน
มา
เข้ามา
เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย
เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าแล้วก็คือนักร้องแต่ละคนไม่มีฉากมารวมกันเนาะเหมือนถ่ายกันถ่ายคนละที่กันแล้วก็
อ่าแยก
อืม
เอามาเจอเอามารวมกันใน เอ็ม วี
อาจจะคิดถึงอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าคนที่สองเนาะเขาร้องแบบเหมือนเศร้าจริงๆอะแล้วเสียงเขาด้วยอะไรเงี้ยนะว่าแบบเออแม่งแบบ
เออเสียงชอบเสียงมากคนที่สองอ่ะ
อุ้ยเนาะเสียง
อืม
เสียงแหบเสียงแบบ
เขาแบบว่าดู
แต่ถ้าถ้าดูทุกคนก็ร้องแบบเศร้าๆนะ
ได้
ขนาดคนแรปเนี่ยยังยังรู้สึกว่าเขาแรปแบบว่าแบบอืม
inner การร้องของเขาอ่ะจะนึกถึงอีกเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงฝรั่งเนาะ We are the world แบบมีความแบบ
เออ หรอไม่รู้
ไม่รู้ความรู้สึกแบบเหมือนแบบเขาใหญ่อ่ะร้องแบบเออใหญ่ๆอะเออ
<laughs> เอออลัง อลังเออ
ร้องใหญ่
เออ
เออใช่ใช่
เออ นิดนึงคือ
acting นักร้องใหญ่กว่า acting นักแสดง
<laughs>
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ หมายถึงว่านิดนึงคือตรงที่แบบตัวสินค้าที่มามันดูเหมือนขัดแย้งกับกับ
เออ
เอ็ม วี อีกแล้วอะไม่รู้นะเพราะ
อ๋อ
เอ็ม วีมันเป็นเด็ก
ก็ถูก
เนาะ
น้อยมันดูแบบมันดูเป็นวัยแบบหมายถึงว่ามันดูเป็นความรักความเป็นเพื่อนพอมาเอา
อืม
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 เอาเหล้ามากระดกรู้สึกแปลกๆอะ
เหมือนย้อมใจ
เออช็อต
อะไรเงี้ย
อะไร
ฉันก็รู้สึกว่าช็อตนั้นดูไม่ค่อยเข้ากับ เอ็ม วี เท่าไหร่ อันนี้ Google แบบ Google Translate นะ
มึง Google Translate ดีนะเดี๋ยวนี้
บางสิ่งบางอย่างสูญหายและจะไม่กลับมาอีกแต่เวลาบังคับให้คุณชีวิตมีชีวิตอยู่ผ่านความยากลำบากของวันที่เต็มไปด้วยก้อนกรวดหนาม
อื
เพื่อนๆจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวเมื่อคุณวิ่ง
ม โอ
อ๋อ
และขาของคุณเหนื่อยล้าฉันจะไปกับคุณสักครู่หนึ่งแม้ว่าโลกนี้จะไม่สนใจและรักคุณแต่เพื่อนๆเรายังอยู่ตรงนี้ก็นั่นแหละก็ก็เกี่ยวกับเพื่อน
้ แต่แสดงว่าเนื้อเพลงมันเศร้ากว่า เอ็ม วี จริงๆแหละถ้าถ้าถ้าฟังที่พี่ว่านแปลเนาะ
ไม่ที่สงสัยสงสัยก็เพราะว่าทำไม เอ็ม วี ไม่ค่อยเล่นรายละเอียดที่ว่าแบบมากกว่านี้เนาะอาจจะแบบว่าใช้คนโตเล่นก็ได้อะให้มันดูแบบมีเรื่องมีราวมี
อืม
story
แต่ร้องเขาร้องดีมากเลยนะ
แต่คนร้องดีจริง
จริงลองดีเลย
เออร้องดีมากๆเลยอะ
อืม นี่นี่ชอบคนแรปด้วยนะแบบว่าถึงออกมานิดนึง
โอ้ยจริง
เนาะ
ดูเหมือนเป็นเป็นเหมือนเป็นรุ่นอาจารย์ด้วยนะ
ตำนาน
ก็เหมือนเป็นรุ่น
มาสเตอร์มาสเตอร์
ตำนานใช่ปะเรา
อาจารย์อ่ะ
เออ
เราเออ
เออ
ราะว่าตอนจังหวะแรปออกมารู้สึกว่าเปลี่ยนอารมณ์เพลงแบบนิดนึงเหมือนกันอ่ะมันจะแบบว่า
อืมอืม
เออ
รู้สึกแบบ
อืมอืม
บีดขึ้นหน่อย
เออ อะไรอย่างนี้
ใช่
เนี่ยชอบคนหนึ่งมากเจอละชื่อ Andmesh A N D แล้วก็ M E S H เพลงที่เขาร้องอ่ะทรงแบบที่บอกอ่ะอารมณ์แบบเหมือนเพลงภาษาเกาหลีอ่ะเออเหมือน
เกาหลี
อ๋
อืม
เป็นเพลงเกาหลีอ่ะนึกออกไหม
อได้ได้เดี๋ยวทีหลังเนาะต่อไปแต่เราจะมาทำอีก
อืม
นั่นแหละ
ถ้าเกิดผลตอบรับที่ดีอืม
คลิปต่อไปคือหลังจากนี้เลย
โอเคยังไงนะคะก็อย่าลืมไปติดตามนะคะเพลงของ Justy Aldrin เนาะ featuring ด้วย Wizz Baker แล้วก็ Toton Caribo นะคะในชื่อเพลงที่ชื่อว่า Hilang ยังไงก็ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ได้แล้วนะแล้วก็อย่าลืมอย่า
อืม
Hilang กับพวกเราละกันนะทั้งสี่ช่องทาง
มาค่ะ
ต้องมาอย่า Hilang นะมีทั้งสี่ช่องทางคือ YouTube TikTok Facebook และ X
ก็สำหรับใครชอบวิดีโอค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันจะเร็วนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเล่นแห่ไปกินแห่ไปเมาส์หรือแห่ไปทำอะไรกันนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
Terima kasih.
Terima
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 kasih
kasih
kasih.
Terima kasih วิบุย
บ๊ายบาย
<laughs>
บายบายเขาไม่รู้จักบุยบุย
Bye.